จริงๆวันนี้ที่ที่ผมออกมามาพูดอ่ะ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะพูดเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดพูดแล้วมันแบบ มัน มันยังไงอ่ะจริงๆมัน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 เป็นเรื่องภายในองค์กรเว้ย อย่างแรกเลยไอ้เหี้ยเบาเพลงก่อนดิ แป๊บนึง โอเคมันเป็นเรื่องภายในองค์กรเว้ย ไม่พูดอย่าแล้วตัวเองได้ตังค์อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง มันมาจากเรื่องจริงทั้งหมด เอ่อ อืมแป๊บนึงนะ อ่ะ ผมเห็นผมอ่านตามคอมเมนต์นะคือตอนแรกอ่ะ ผมก็ไม่ได้แบบใส่ใจอะไรเกี่ยวกับดราม่านี้นักหรอกเพราะว่าเอ่อนักแข่งกับสังกัดแยกทางกันแล้ว อ่าว่าไงฟ็อก ว่าไงมึงฟัง ถ้าไม่ใช่โต้แย้งได้ อ่ะ มันมี มันมีอยู่ topic หนึ่งที่ ตอนแรกอะผมไม่ได้จะมาไลฟ์เว้ย แต่ว่าผมตื่นเช้ามาแล้วแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งหงุดหงิดแต่เช้าอะ แม่งแบบมันมีคลิปดราม่า YouTube ที่แบบ เขาทำคลิปดราม่าแหละแต่ผมก็เข้าใจเว้ยแต่สิ่งที่เขาพูดอะมันก็สะท้อนให้เห็นถึง มุมมองมุมมอง mindset ของคนดูอะเออผมเข้าใจเว้ยมันเป็นทุกอย่าง ทุกอย่างของที่คนดูเข้าใจอะเออได้การกรองออกมาแล้วเป็นเป็นคลิปใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าผมแวะมานี่แป๊บนึงเพราะข้างล่างผมเห็นว่าเอ้ยทั้งทีมระดับโลกอะไรเงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น อะไรในคอมเมนต์ YouTube จะมี หรือคอมคอมเมนต์อื่นๆคือไอ้เงินเดือนอะไรพวกเนี้ย ผมสามารถเปิดเผยได้นะตอนนี้เพราะว่าสัญญาเก่ามันจบไปละ อืมเราผู้เล่น รวมผมด้วยดิ ทุกคนสตาร์ทจาก สองหมื่นห้าพัน ทั้งหมด ในตอนสตาร์ท แล้วทุกคนจบที่ สี่หมื่น อืม ใช่เหรอวะ สี่หมื่น ป่ะวะ ต้องถ่ายฟ็อกว่ะฟ็อกบอกได้เว้ย เอ่อถ้าฟ็อกยังอยู่หรือใครยังอยู่ เออใช่ ทุกคนจบที่ สี่หมื่น ไอ้หมื่นห้าเหี้ยอะไรนั่นน่ะคือมันน่าจะมาจาก น่าจะมาจากเรทเงินเดือนของซุดซึ่งของซุดเดือนแรกมันคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวแป๊บนึงดิทีละเรื่องดิสัตว์ใจเย็น กูตอบทุกเรื่องแน่นอน คือ มันมาจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเพราะว่าซุดอะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของ X สิบ ตั้งแต่ตอนรวมทีมเว้ย ซุดเป็นการถูกแนะนำมาจากสแกลี่ป่าวะ ถ้าจะไม่ผิดเข้ามาในทีมเว้ย แล้วคือ ตอนนั้นก็เอาเข้ามาทดลองว่าจะทำตำแหน่งอะไรในทีม แล้วเราก็ได้แบงค์ช่วยโค้ช ก็นั่นแหละ ก็ตามนั้น เงินเดือนแบงค์เลยไม่เท่ากับคนอื่น แล้วเข้ามาทีหลัง แล้วก็ ก็ตามนั้น ไอ้เงินเดือนหมื่นห้าเหี้ยอะไรไร้สาระ ไอ้สัตว์มัน มันไม่มีอยู่จริง แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย แล้วซุดก็มีเงินเดือนอัพมาตลอด ที่กับเราชนะ แค่นั้นแหละ เงินเดือนของ X สิบ ที่สตาร์ท สองหมื่นห้าพัน แล้วจบ สี่หมื่น ก็เพราะว่ามันมี มีแผนหรือว่ามีโครงสร้างอะไรหลายๆอย่าง ที่เราถ้าเราชนะทัวร์นาเมนต์นี้เงินเดือนเราจะอัพ เราชนะทัวร์นาเมนต์นี้เงินเดือนมันจะอัพ อัพอย่างนี้ตลอดจนสุดท้ายมันจบที่ สี่หมื่น อ่ะ ตามนั้น อันนี้คือเงินเดือน โอเค อ่า เรื่องส่วนแบ่ง สิบห้า ล้าน ส่วนแบ่ง สิบห้า ล้าน ในที่นี้คือ ตอนก่อนจะไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเจ้าของทีมอ่ะไม่รู้หรอกเว้ย ว่ามันจะมีเงินยอดนี้มาเว้ย ไม่มีใครรู้เว้ย ไม่มีใครรับรู้ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในภายในสัญญา แล้ว เงินมันเยอะอะ ผมเข้าใจเว้ย เงินมันเยอะเว้ย แต่ว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นมันมาจากมีข้อเปรียบเทียบก็คือมีเพื่อนของเราอีกทีมหนึ่ง ไปเว้ย แล้ว เขาก็แบ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนั้น มันเป็นการตัดสินใจของสังกัดเว้ย แต่สังกัด X สิบ ตอนแรกเขาบอกเขาเขาจะไม่ได้แบ่งเว้ย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็แบ่งแต่แบ่งน้อย ซึ่งมันน้อย ผมก็เข้าใจเว้ย ก็ตามนั้น กูแบบไอ้เหี้ยใจเย็น คือ คือมึงต้องมองในมุมมอง มุมมองไอ้นี่เว้ย ไม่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  คือมึงต้องมองในมุมมองของ ของ ของไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ มุมมองธุรกิจเว้ย คือ X สิบ อ่ะ ถ้าเงินเดือน อ่ะ สามหมื่นถึงสี่หมื่น นักแข่งห้าคน เท่าไหร่ สี่ห้ายี่สิบ สองแสน หกคนนะ สองแสนห้า มือโค้ชอีกหนึ่ง อ่ะ ประมาณเกือบสามแสนต่อเดือน สามแสนต่อเดือน สิบสองเดือนมึงคูณเท่าไหร่ น้อยกี่เปอร์เซ็นต์ น้อยกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นตกลงไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ กูจะเล่าเหี้ยอะไรวะ กูลืมเลย นี่นี่นี่ เดี๋ยวกูพูดให้ฟังก่อน ใจเย็นๆ โอ้โห เหี้ยแชทแม่งไหลเกินว่ะ เดี๋ยวมุมมองธุรกิจเว้ย คือ กูไม่อ่านแชทแล้วไอ้เหี้ย กูไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ เฮ้ย ใจเย็น กูไม่ได้แต่งเรื่อง ถ้าไม่ใช่อ่ะ มึงไปถามนักแข่งได้ กูกับนักแข่งอ่ะ ไม่ได้มีปัญหากันเว้ย มึงเข้าใจใช่เปล่า ไม่ มึงมองมุมมองในธุรกิจเว้ย คือเงินรางวัลของ X สิบ ตลอดทั้งสัญญา สังกัดไม่เอาสักบาทเว้ย แล้วก็ไม่รับรู้ด้วยว่าตอนแรกอ่ะ มันอ่ะ มือใครวะ มือกู อ๋อ ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มือไอ้ฟุก ฟุกกี้ ไอ้เหี้ยถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ่ะ นึงนะ พี่ไม่ใช่ player โค้ช ถ้าไม่ใช่ player กับโค้ชแล้วทำทีมไปจุดนั้นได้ยังไง จะบอกว่าถ้าเกิดไม่มีทีมก็ไม่มี player ชุดนี้เว้ย ให้เอาตีนมาเหยียบหน้าเว้ย สาบานได้เลย มึงเชื่อกูเถอะ แต่ละคนมันเกื้อกูลกันและกันเว้ย มึงเชื่อกูเหอะ ไม่มีใครได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์มากสุดเว้ย มึงเชื่อป่ะ ถ้าเกิดไม่มี ไม่มีสังกัดคอยจ่ายให้มันไม่มารวมกันเล่นหรอก กูบอกให้ มึงจะพูดว่า อ่า อย่างเช่น ไอ้เหี้ย ถ้านักแข่งไม่ทำอย่างนี้ มึงก็ไม่ถึงตรงนั้นหรอก เอา ถ้า ถ้ากูไม่ได้จ้างแล้วไม่ได้รวมมาอย่างเงี้ย มึงจะไปถึงหรือเปล่า มันก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของแต่ละคนเปล่าวะ มึงอย่ามองในมุมเด็กหัวเกรียนเดอืม ผมจะบอกให้เว้ย มันจะมีอยู่ค่ำคืนหนึ่งเว้ย ไม่รู้ว่านักแข่งเก่ามันจำได้หรือเปล่า มันมีอยู่ค่ำคืนหนึ่งเว้ย ตอนสมัยภูวันแท็บอะ ภูวันแท็บยังอยู่เว้ย แล้วมันจะมีการ draft ตารางเกี่ยวกับเงินรางวัล อะไรนี่แหละ ที่มันต้องเราต้องคุยกันว่ามันจะมีสอง way ถ้าเกิดคุณชนะ มันจะมี way แรกถ้าคุณชนะ แล้ว จะได้เงิน up เงินเดือนเยอะมะเยอะกว่า จะ up ไปเรื่อยๆ up ไปเรื่อยๆ way นี้ แต่ว่าถ้าเป็นเงิน support จากข้างนอก มันจะไม่หารเข้าทีมนะ เอ้ย จะไม่หารให้ผู้เล่นนะ จะเข้าแต่เข้าน้อยมากหรือไม่เข้าเลย แล้วมันจะมี way ที่สองที่แข่งแข่งแข่งได้เงินเดือนเท่าเดิมเท่าเดิม แต่ถ้าเกิดมันมีเงินข้างนอกเข้ามา คุณจะได้รับส่วนแบ่งเยอะมาก ซึ่งตอนนั้นสุดท้ายก็จบที่อันแรกเพราะว่ามันมัน safe กว่า นักแข่งโหวตประมาณนั้นเว้ย เข้าใจใช่ไหมเอ้ยไม่เข้าใจหรอกไอ้เหี้ยมึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเว้ยหนึ่งจุดห้าล้านทั้งที่หกคนที่เอแวนเหมือนไปเที่ยวนั่งเฉยทีมสองอ๋อแทบตายทั้งปีอ๋ออันนั้นมันก็เรื่องของเขาเว้ยมันเราก็ไม่รู้หรอกนะเว้ยว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าบางครั้งที่กูบอกว่าชาวบ้านน่ะในเฟซอ่ะก็คือมึงแม่งมึงแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรเลยแล้วมึงก็พูดอ่ะเหมือนมึงแบบอยู่ข้างในอ่ะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่าแบบไอ้เหี้ยมึงแม่งพวกมึงแม่งรู้ดีกันจังวะ กูไม่ได้ด้วยนะที่กูออกมาพูดอ่ะบอกว่าเอ้ยเหี้ยใช่สิเหี้ยมึงออกมาพูดมึงได้เงินหรือว่ามึงได้ส่วนแบ่งเยอะดิ <laughs> ไอ้เหี้ยกูได้เศษเงินมาโดยตลอดกูไม่ได้หรอกเว้ยจริงๆกูไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่ามึงเข้าใจใช่ป่ะพอโดนโถมโดนเหี้ยอะไรโดนเหี้ยอะไรตอนแรกกูเฉยๆก็ไม่อะไรเว้ยเพราะว่ามันเข้าใจเว้ยว่าแบบไอ้เหี้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหรือเหี้ยอะไรเว้ยแต่แบบพอมันพูดกันทุกวันทุกวันแล้วเดี๋ยวมีแหล่งข่าวใหม่มามั่งมีอันนู่นนี่มั่งไม่หักแค่แค่หายใจก็ผิดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยก็ต้องออกมาพูดหน่อยแค่นั้นเองเว้ยมึงเข้าใจใช่ไหมคือแชทมันโกรธสังกัดหรืออะไรสุดท้ายกูกูว่าอวยพรนะไอ้เหี้ยน้องพวกนั้นอ่ะน้องกูนะเว้ยกูบอกให้นะเว้ยน้องกูนะเว้ยคือแบบว่าพวกไอ้ฟอกพวกไอ้ทีมพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งที่มันมันตกต่ำขึ้นมามึงอย่าไปลุมด่ามันนะไอ้สัตว์ถ้ามึงคิดว่ามึงจะให้กำลังใจมันหรือมึงอยากช่วยมันอ่ะมึงจำไว้นะเว้ยพวกคนดูไอ้สัตว์กูเห็นมาหลายคนแล้วไอ้เหี้ยคือเขาตกต่ำเหี้ยอะไรก็ไปกระทืบซ้ำเหมือนพวกกูตอนก่อนไปงานเวิลด์อ่ะไม่มีหมาสักตัวมาเชียร์หรอกไอ้เหี้ยพอได้แปดทีมเท่านั้นแหละไอ้สัตว์เย็ดแม่แทบจะแห่ทั้งหมู่บ้านนักแข่งอ่ะไม่ได้ส่วนแบ่งขายเสื้อเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเงินรางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะสัญญาตลอดสัญญาหนึ่งปีของ X10 น่ะมึงเข้าใจใช่ไหมสังกัดไม่ได้ส่วนแบ่งเงินรางวัลเลยเว้ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักแข่งเก้าสิบโค้ชห้า ห้า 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 ในที่นี้คือกูห้าแล้วก็ซุดอีกห้าอันนั้นคือทุกๆเดือนทุกๆรายการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนักแข่งทั้งหมดเว้ยมึงเข้าใจใช่ป่ะแล้วมึงคิดว่าไอ้เงินขายเสื้ออ่ะล็อตล็อตแรกกูเป็นคนทำบัญชีได้หนึ่งแสนล็อตสองเป็นคนทำบัญชีได้สี่แสนและและเงินเดือนนักนักแข่งคนละสี่หมื่นสามหมื่นกว่าบาทเดือนเดียวขายเสื้อแม่งก็ยังโปะทบไม่หมดเลยมั้งไอ้เหี้ยได้แค่เดือนครึ่งเองมั้งมึงเข้าใจใช่ป่ะคือทุกอย่างมันมันมีต้นทุนของมันเว้ยคือมึงเข้ามึงต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยเว้ยเอ่อทำไมถึงเลือกที่จะอยู่ทีมต่อทั้งที่ line up ไปถึง World ได้ครับอ๋อจริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องของเงินเว้ยของผมอ่ะคือนักแข่งอ่ะคือนักแข่งอ่ะมันถามผมว่าผมจะไปกับพวกมันด้วยไหมมึงไปฟังจากปากนักแข่งได้เว้ยคือมึงเข้าใจใช่ไหมกูกับนักแข่งคุยกันมันจะเกิดการแยกย้ายกันปกติเว้ยมึงเข้าใจใช่ป่ะมันเป็นเรื่องปกติของวงการ อีสปอร์ตเว้ยในการโยกย้ายเว้ยนักแข่งก็ชวนไปเว้ยแต่กูบอกว่าเฮ้ยกูมาทีมเนี้ยเพื่อ ช่วยเจ้าของทีม คือตอนแรกอะไม่มีเหี้ยอะไรเลย เจ้าของทีมทักกูมา แล้วกูก็ไปทักไอ้เหี้ยภู แล้วไอ้เหี้ยภูก็ไปหาทีมมา มึงเข้าใจใช่ปะ ที่กูบอกว่ามันไม่ใช่ของเรื่องเงินอะ เพราะว่ากูอะไม่ได้ส่วนแบ่งเหี้ยอะไรเยอะเลย เงินทุกอย่างกูได้เศษเงินหมดเลย ได้เงินเดือนน้อยกว่านักแข่งด้วยซ้ำ กูพูดเลยเว้ย เรื่องนี้มันเกิดการพูดคุยจากนักแข่งแล้วก็เรื่องภายในทีมเว้ย กูถึงบอกไงพวกมึงอะชาวบ้านไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเว้ย แล้วก็สักแต่จะพิมพ์จะด่ากูก็ ไม่ไม่อยากว่าไม่อยากอะไรเว้ย แต่ว่าบางครั้งมึงต้องรู้เรื่องจริงบ้างเว้ย ไม่มีในสัญญา ไอ้เงิน skin น่ะ ทั้งโลกก็เพิ่งรู้เนี่ย เข้าใจใช่เปล่า ทำไมสิบห้าล้านไม่นับเป็นเงินรางวัล ถ้าไปได้เวิลด์ จะได้สิบห้าล้านเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ กูจะบอกว่า อ่า ก่อนที่รายการเวิลด์จะเริ่ม Riot เรียก ทีมมาทั้งหมด ทีมมา ทีมที่เข้าเวิลด์มาทั้งหมด บอกว่าเออ มันจะทำ skin นะ และเนี้ยเพื่อจะเป็นเงินนะให้สังกัด เงินให้สังกัดเพื่อไปทำทีมต่อ เพราะว่ามึงมาถึงตรงนี้ได้แล้วอ่ะ เขามันก็อยากจะ boost ทีมต่อไปด้วยไง มันก็อยู่ที่สังกัดจะแบ่งเท่าไหร่ มึงเข้าใจใช่ปะ มันเหมือนโบนัสเว้ย มันไม่ได้รวมกับเงินรางวัลที่แข่งเว้ย มึงเข้าใจปะ ช่วยพูดเรื่องจริงของเงินสิบห้าล้านหน่อยสรุปแม่งแบ่งหรือไม่แบ่ง ก็แบ่งไง สิบเปอร์เซ็นต์ นักแข่งห้าคนไง ก็วันนั้นที่มันคุยอ่ะ ก็ต้องถามนักแข่งดิ ว่านั้นคุยอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่ากูก็ไม่ได้เข้าไปคุยด้วยเว้ย เพราะมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องที่แบบนักแข่งเข้าไปถามเว้ย เจ็ดคนเหรอ อันนั้นกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย แต่แบบสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะกูจำได้ เพราะว่าไอ้ฟอมมาบอกกู เงิน เอฟ เอส ให้นักแข่ง ล่ะ X10 ล่ะ เราไม่รู้เว้ย มึงเหมือนมึงก็ทำงาน มึงเหมือนมึงทำงานโลตัสกับงานบิ๊กซีอ่ะ มึงคิดว่าคนละองค์กรมันจะ เหมือนกันทั้งหมดเลยเหรอวะ มึง มึงเข้าใจปะวะ ไอ้เหี้ย คนไม่เข้าใจมันเยอะมากเลยนะเว้ย คือเนี่ย เนี่ย พี ซี บอกว่า เอฟ เอส หักสามสิบ ไม่ใช่ร้อย เนี่ย ถ้า พี ซี ไม่มาบอกอ่ะ พวกมึงก็ยังต้องคิดว่าร้อย เพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในสังกัดเว้ย มันไม่จำเป็นต้องบอกเว้ย มึงเข้าใจใช่ปะ แต่พอเรื่องมันออกมาหลุดสู่สาธารณะแล้วอ่ะ มันไม่จบเว้ย มึงเข้าใจใช่เปล่า ถ้าไม่ได้ในมีในสัญญาก็ควรแบ่งห้าสิบห้าสิบ มึงเอาอันไหนมาว่าควรแบ่งวะ ไม่ กูก็อยากรู้ว่าเกณฑ์การแบ่งมัน มันเป็นยังไงวะ พี่ฟอกชวนชวนซื้อมาชนกัน อืม ไอ้เหี้ย ไอ้ฟอก ไอ้สัตว์ มึงชวนไอ้เจม ไอ้เวน ตามนั้นไอสัตว์ แต่ละวันคิดไอ้เหี้ยเรื่องไร้สาระไอ้เหี้ยซื้อรถมาชนกันเล่นอย่างนี้ จริงๆเห็นที่ Riot ด้วยทำแบบโดต้ามันกูก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นกูจะบอกให้นะเว้ยว่าไอ้เงินไอ้เหี้ยสิบห้าล้านเหี้ยเนี่ยมันเป็นเงินก้อนที่แบบ lucky อ่ะไอ้เหี้ยคือไม่มีใครรู้เว้ยว่ามันจะมีเว้ยซึ่งถ้ามันไม่มีเงินก้อนนี้สังกัดก็ไม่ได้เหี้ยอะไรก็ยังทำทีมต่อไปมึงเข้าใจใช่เปล่า มึงเข้าใจใช่เปล่า คือมึงเข้าใจป่ะบอกว่าจริงๆเรื่องละเอียดอ่อนข้างในอ่ะคนนอกมันก็ มันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เว้ยแต่พอคนนอกมันรู้แล้วมันพูดปากต่อปากแล้วมันบิดเบือนกันไปเว้ยมึงเข้าใจใช่ป่ะ มันก็เลยเป็นแบบไม่จบไม่สิ้นสักทีเว้ย มันก็ นั่นแหละไอ้เหี้ยพอมันเกิดเรื่องมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วแล้วมันก็บานปลายเว้ยคนอยากจะโถมคนอยากจะด่าคนฟรีมันมันก็มี แล้วก็อย่างที่กูบอกอ่ะถ้ามึงเชียร์ใครอ่ะมึงเชียร์เว้ยแต่ถ้าเกิดวันไหนมันตกต่ำมาไอสัตว์ แล้วมึงไปซ้ำมันไอ้เหี้ย มันคือคนจังไรเหี้ยพวกมึงอ่ะ กูก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะเว้ยเหี้ยว่ามันจะเกิดแบบ ไอ้เหี้ยเรื่องปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย คือที่ไม่ออกมาพูดไม่ใช่แบบไม่อะไรนะเว้ยคือแบบว่า มันก็เข้าใจกันแล้วอ่ะไอ้เหี้ย สุดท้ายแล้วมันก็จบกันแล้วอ่ะ แต่แม่งก็ไม่จบจริงไงไอ้เหี้ย ก็ต้องออกมาพูดแหละไอ้เหี้ย แล้วก็ออกมาพูดแค่ครั้งเดียว อืม ไอ้เรื่องอัพเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเกิดนักแข่ง X10 ชุดเก่าอยู่อ่ะมันมีแผนอัพเงินเดือนเว้ยเรื่องนี้ไอ้ทีมน่าจะรู้เว้ยเป็นการอัพเงินเดือนเว้ยมันปกติอยู่แล้วเว้ย คือเรื่องทุกเรื่องอ่ะมันเกิดการพูดคุยกันมาเป็นขั้นเป็นตอนหมดแล้วเว้ยมึงเข้าใจใช่ปะคือถ้าต่อสัญญาปุ๊บอ่ะไอ้เหี้ยอัพเงินเดือนให้สัญญาฉบับหน้าก็ต้องมานั่งคุยอะไรกันใหม่แต่สุดท้ายแล้วมัน hard break แม่งก็เลยต้อง move ทั้งทีมที่เรื่องที่จะไม่ต่อสัญญามันเลยเป็นเรื่องอยู่ตรงนี้เว้ย มึงเข้าใจใช่ไหม อีคิวเล่นกูไม่รู้ว่ะ ตอนนี้มีคนเกลียดเยอะมันมันมันอยู่แล้วเว้ยคือเข้าใจใช่ป่ะมันกระแสมันติดลบขนาดนั้นแล้ว มึงคิดดูดราม่าไม่ซ้ำแต่ละวัน นั่นแหละมันก็อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยมันทำอะไรไม่ได้เว้ย ถ้า Riot ประกาศมีเงินสิบห้าล้านก้อนนี้แต่แรกคงว่าบอลนักแข่ง อืมถ้าถ้ามันมีเงินสิบห้าล้านนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ช่วงก่อนเซ็นสัญญามันจะไม่ใช่อย่างนี้เว้ยจุดจบมันจะไม่ใช่อย่างนี้เลยเว้ย เพราะว่าก่อนมึงจะเซ็นอะไรอ่ะ ถ้าเกิดมึงไม่ได้สิ่งที่มันสมเหตุสมผลสำหรับมึงอ่ะมึงก็จะไม่ทำเว้ย โอเคตามนั้นไว้เจอกันขอบคุณมาก ที่มาฟังหรืออะไรถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอะไรไปย้อนคลิปดูพูดแต่แรกจนถึงตอนนี้ โอเค ไอทีม โชคดีน้อง ไปเจอกัน ไอฟ็อกโชคดี ไว้เจอกัน ไอบูมโชคดี เอ้ย ไม่ใช่ ไอสัตว์ ข่วยเอ้ย ไปเจอกันครับ ไปละ